เรามาต่อคลิปที่ 2 นะ เสร็จแล้ว เขาให้เราถักพอ 3 พอ 2 คอนะคะ พอ 2 คอลงจุดเดียวกัน 3 หลักลงจุดเดียวกันนะ แล้วเขาให้เราปิดด้วยโซ่ 4 นะคะ ลงจุดเดียวกันกับที่เราถักเมื่อกี้ เราก็ C ออกมาเลย แล้วเขาให้เรา C อีกที่หลักถัดมานะ ก็ C ถัก X T 1 แล้วก็ F แล้วก็พอ 2 คอ 2 หลัก ลงจุดเดียวกัน แล้วก็ปิดด้วยโซ่ 4 โซ่ 4 ก็ลงจุดเดียวกัน เสร็จแล้วเรา C แล้วนะ แล้วเขาให้ C อีก 1 ครั้งนะคะ C อีก 1 ครั้ง แล้วเขาให้เราถัก T แล้วเขาให้เราถัก F มันลงจุดเดียวกันนะคะ ลงจุดเดียวกัน แล้วเขาให้เราถักพอ 2 คอ นี่นะ พอ 2 คอ แล้วก็จุดถัดมานะ จุดถัดมาก็ถักพอ 2 คอ แล้วก็ถัก F ถัก F นะคะตรงนี้ แล้วก็ T มันลงจุดเดียวกันนะคะ สังเกตดูว่ามันลงที่ตรงจุดเดียวกันตรงนี้ ถัก T แล้วนะ แล้วเขาให้เรา C นะคะ จุดดำๆ จุดดำๆนี่คือ C เสร็จแล้วเขาให้เรา C อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่นะ ขึ้นโซ่ 4 แล้วเราก็ถักพอ2คอ2หลักลงในจุดเดียวที่ขึ้นโซ่เมื่อกี้ หลักถัดมาให้ถัก F แล้วก็ T แล้วก็ X นะคะ F แล้วก็ T แล้วก็ X X C แล้วก็ C นะคะ X C แล้วก็ C แล้วก็ขึ้นโซ่ 4 แล้วก็ถักพอ2คอ3หลักลงที่จุดที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้ 1 2 3 หลักถัดมานะคะ ถัดมาเลยทีละหลักนะคะ เป็น F 3 หลักนะ 1 2 3 เสร็จแล้วเป็น T นะคะ T X C C เดี๋ยวนะ ครูก็ลืมดูเลยอ่ะ ครูลืมดูลวดเลย T นะ T T หรือยัง ยัง T แล้วก็ X แล้วก็ C แล้วก็ C ขึ้นโซ่ 4 ถักพอ2คอ3หลักลงในจุดกับที่เราขึ้นโซ่ นี้ C เสร็จแล้วถัก F 1หลัก แล้วก็ตามด้วย T นะ F 1หลัก ตามด้วย T แล้วก็ X C C ถักโซ่3แล้วก็ถัก F 3หลักลงจุดเดียวกัน ลงจุดที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้เสร็จแล้วถัก T นะคะ ถัก T เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเว้น X นะ มันจะเว้นไว้1หลัก เหมือนตอนที่เราขึ้นนะ ตอนที่เราขึ้นทีแรกมันก็เว้น1หลักนะคะ ตรงนี้ต้องดูด้วยนะ เว้นทั้งสองฝั่งเหมือนกัน เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาจบตรงนี้นะคะ C C จบ ดูด้านหลังซิมันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเราจบแบบนี้ก่อน ควักมา โซ่หนึ่ง ถ้ากลัวหลุดก็โซ่สองนะ ปึ๊บ แล้วเราก็มาจัดระเบียบกันนิดนึง เป๊ะไหม เป๊ะไหม เป๊ะอยู่นะ ลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหม เราสามารถหนีบงานได้นะคะทุกคน หนีบงานได้นะ อันนี้เป็นการสอนดูผังลายนะคะ ดูผังลาย ดูวิธีการถัก อันนี้รูดมาเนาะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็รูดลง รูดให้มันชนเลย เดี๋ยวเราต้องไปหนีบนะคะ หรือไม่ก็เอาเตารีดรีดก็ได้นะคะ งานจะได้ดูเรียบนะ อันนี้เราก็จะตัดหางด้ายไปสำหรับพันนะคะ หรือใครจะใช้ฟอร่าก็ตัดไว้นิดนึง แล้วก็เอาฟอร่ามาพันทับเพื่อไม่ให้มันรูดนะคะ อันนี้ได้แล้วเนาะ เราก็จะบิด บิดเพื่อไม่ให้ขยับละ โอเคนะ แพทเทิร์นใบนะคะ วิธีการดูนะ